สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เป็นไงมั่งคะไม่มีไม้นะคะวันนี้ น้องแมวกัดไม้ขาดหมดแล้วค่ะ ไม้หายไปหมดแล้วนะคะ ไม้หายไปหมดเลย ไม่ได้เลยนะคะเห็นไหมคะ ขาดหลุดลุ่ยไปหมดเลยค่ะ นะวันนี้ปากเปล่านะคะไม่มีไม้นะคะ ดาวโจนส์นะคะวันนี้จะมาให้ดาวโจนส์ เสียงไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะคะ ดาวโจนส์คืนพรุ่งนี้คืน14นะคะ เดือน3ปี64ค่ะ ดาวโจนส์นะคะ10บนนะคะ10บน อะไรลูก ทำอะไรกัดของแม่ขาดหมดแล้ว3 2 6 9 3 2 6 9 7ค่ะ3 2 6 9 7นะคะ เด่นๆอยู่ที่3กับ2นะคะ ฟัน2ค่ะวันนี้นะคะ ฟัน2 2 6 2 7 2 8 2 9ค่ะ นะ3 6 3 7 3 8นะคะ38 39นะคะ เด่นๆของเขามา8ชุดนะคะให้ตามนี้เลยค่ะ เด่นๆเลยนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะจัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แนวทางดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ขออภัยนะคะ เสียงไม่ค่อยชัดนะคะชัดไหมคะ น่าจะได้อยู่นะ น้องแมวกัดไม้ขาดไป ไม้ไม่ใช่ถูกๆนะคะเนี่ย ขาดแล้วค่ะ น้องแมวทำโทรศัพท์แตกไป2เครื่อง นะหูฟังขาดอีก มีแมวต้องทำใจนะคะลูกๆเนี่ย ทำใจนะคะ นะจะไปว่าจะไปตีเขาไม่ได้นะคะ นะ เขาไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ ไปวางใกล้ๆเขา เขาก็กัดเล่นนะคะแต่เราลืมนะว่าวางตรงที่เขา นะ กลับมานะขาดหลุดลุ่ยเลยค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะถ้าศูนย์มาก็ลากเลย30กับ20นะคะลากนะคะ เรามาดูกันหลังหวยออกค่ะ นะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะยังไงก็ขอให้ได้ ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดนะคะทุกๆคนนะคะบ๊ายบาย